หมุนหมุนไป หมุนไปอย่าให้ตรงนะอย่าโอ้โหโอ้โหวันนั้นเอวดีมากเลยนะครับโอ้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  เอาเฮ้ยเอาเด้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 าโอ้ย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 สวัสดีครับ
จนถึงนะครับรีบๆเลย
สวัสดีครับเจ้าแจง เจ้าแจงสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ทำไมหนูขี้เหร่จังเลยลูก
โชว์ตัวมานะครับ
มา สวยก่อนเร็ว มาสวัสดีครับเข้าฉากแรกนะครับวันนี้รอบบ่ายวิวไม่ได้มาไลฟ์นะครับผม
นะครับ
เรามาไม่ทันนะครับเราอาบน้ำไม่ทันนะครับผม
นะครับ 1 2 3 แถวนะครับประมาณนี้นะครับ
ตามโลกเสียงหน่อยแล้ว
แล้วก็หันหน้านะครับไปหาท่านผู้ชมนะครับที่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับถ้าไม่นั่งอยู่ข้างๆเสียใจนะครับ
ครับสวัสดีสวยแล้ว สวยเสียงหน่อย เสียง
นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนักแสดงทุกเชือกนะครับ
ต้องสะกิดนะครับ เสียงไหนครับ
ทำความเคารพสถานีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ระบบสัมผัสนะครับ
จูจ้ะ
ดีค่ะแล้ว เสียง
สวัสดีตอนบ่ายครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
หน่อย
Good afternoon everybody นะครับนี่
เสียงหน่อย ไหนเสียงหน่อยเร็ว
คือคนเรื่องมวลเรื่องสูงนะครับเป็นการสวัสดีนะ
ไหนเสียงไม่ใช่ให้สะบัดหู
นะครับหลังจากที่สวัสดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปนะครับโชว์แรกของพวกเรา
เสียงหน่อย โยก โยกไปโยกโยก เสียงก่อนเร็ว
ที่เรานำเสนอครับ
เสียงก่อนหนูแจงเสียงหน่อยครับ
ไทย ไทยของช้างพวกเรานะครับตอนแรกด้วยกัน
เสียงอึบอึบ อึบ
ยกสองคณะโชว์นี้
เสียง เสียงแล้ว อายกสองขาหน้าก่อนก็ได้อายก
ยกสองคณะไหนครับลูก
ยกขาสูงแล้ว
โอ้ย
ขาสูงไว้สูงยกขาขึ้นสูง สูง
คณะเรียบร้อยแล้วสองขาหลังได้มีไหมสองขาหลังมีไหม
สูงแล้ว ไหนยกขาก่อนสูงขึ้น
โอ้ย
ยกขา
ไม่มีบ้างนะครับคนสุดท้ายครับ
ขาสูงแล้ว ขาสูงอึบอึบสูง
โอ้แอง
สูงสูง
sit down sit down ครับใจเย็นๆครับวันนี้มีโอ้
สูงสูง สูง สูงสูงแล้ว
ถ่ายรายการด้วยนะครับวันนี้
สูงสูงครับแจงสูงสูง
โอ้นั่งลงนั่งลง
เอ๊ะ นั่งลงก่อนแจบลงก่อนก็ได้อ่ะ
ที่สุดยอด
สูงก็ไม่สูงนะครับอ่ะแจบลง
จะบอกให้เนี่ย
อ่ะนั่งลงดีๆก่อน
เสียงปรบมือให้กับนักแสดงเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ
แจบลง แจบลงแล้ว เอา และพอเวลา
ขอบคุณครับคุณแรกนะครับที่น้องช้างของเรา
โฆษกก็บอกว่า
โชว์ความ
ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงหน่อยนะครับผมจะรีบไปกินอ้อยนะครับ
พารถเข็นเนี่ย
พวกเรา
ครับมาโชว์
ซุ้ม ไม่อาบน้ำนะครับเมื่อกี้พี่สุพจน์อาบน้ำไปแล้วนะครับ
ยกสองคณะ นะครับแล้วก็
เหลือพวกเรานะครับผม
โพสท่า
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับผม
เรานักคุณ
เดี๋ยว เดินตามนำโชคไป ไปแซงได้ยังเว้ย เพราะพี่ยอดลงน้ำอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเรานะครับ โอ้เมื่อกี้จุ๊บแจงให้ทำอะไรก็ไม่ทำเลยนะครับผม ไปช่วย จะให้คุณต้นฉีดน้ำให้นะครับ เมื่อกี้คิดว่ามาไม่ทันนะครับพอดีว่าเขาเลทรอนักเรียนนะครับพอดีว่ามันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วกลัวมาดูการแสดงช้างไม่ทันนะครับ เขาก็เลยเลทให้นะครับ น้ำตรงนี้แหละสายยางนี่แหละ ฉีดให้ด้วยนะครับพ่อนะฮะ โอ้ยโชคแจ้งจะไม่เบียบังโชคไว้ทำไมเนี่ยมาเตะโดเตะโดเตะ เอาขี่ แต่ซ้ายเสร็จแล้วขี่ยก โอ้พบช้างขาวนะครับ ทำไมของคุณมันแดงๆนะ ตามลง ตามไว้ตาม ของผมขาวเลยนะครับดินตรงนี้ขาวมากครับผม ดินนี้น่าจะเป็นรถเดียวกันกับที่สวนครับมาเบนมา แจ้งมาแจ้งมาแจ้ง เมื่อกี้ยกขาก็ไม่ยกนะครับสวัสดีก็ไม่สวัสดีนะครับนั่งก็ไม่นั่งนะครับเมื่อกี้ มาเบนมา โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเอา มาเบนมาเอ๊ แจง พี่ไอ เป็นยังไงบ้างครับกับจุ๊บแจงนะครับคุณต้นเวลาลงน้ำ คุณรู้สึกยังไงปวดหัว ปวดหัวมากเลย เฮ้ยเอาโอเคเยี่ยมมากลูก เปียกหมดเลยคนต้น เมื่อกี้ไปโดนยังไงมาล่ะครับ ฮะ คุณไปโดนยังไงล่ะครับผมเดี๋ยว เราต้องดูใกล้ๆนะครับไหน เอา คุณต้นเปียกแล้วนะครับผม ร้อนเลยครับสงสัยจุ๊บแจงรู้ว่าคุณร้อนนะครับ
ผมก็ว่างั้นเลยเนี่ยอากาศร้อนๆเลย
รู้ว่าร้อนเขาก็เลยให้คุณอาบน้ำเล่นนะครับ ยกเองจะไปไหนลูก ฮะยก จุ๊บแจงหนูจะไปไหนครับ ฮะ จีน่ากี่ฮะมา ฮะ จีน่า หนูจะไปไหน ยก วันนี้มีเมฆมากนะครับเมื่อกี้พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าคุณต้นเมื่อกี้ผมดูพยากรณ์อากาศนะครับเขาบอกว่าประมาณเวลา 15 นาฬิกาเตรียมร่มมาเลยนะครับผมฝนจะตกอยู่นานประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ฝนจะตกนะครับ ประมาณบ่าย 3นะครับดีไม่ดีบ่าย 3พวกเราฝนตกนะครับ เตรียมตัวนะครับมีเมฆมากแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ดูนะครับผม โอ้เมฆมาแล้ว คาดว่าฝนน่าจะตกอยู่นะครับผม โชคเป็นไรนั่น โชคแผงต้นไม้เขา ป้าถอยนี่นะครับคุณต้นก็พูดไม่เหมือนกันไม่ต่างกันกับผมนะครับ ผมก็มาถอยๆนะครับ นี่ มาแจงมา แจงมาแจง เดินกินหญ้าเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่าคน มายังมาเยอะ เฮ้ยมันกินน้ำอะไรนานเถอะ มันกินจริงๆหรือกินเล่นๆนะ อ๋อกินแบบกวนๆนะครับผม ยกเดี๋ยวยก เฮ้ย ยาก็เขาเก็บไว้ มา ต้นนี้ก็จุ๊บแจงมาถูจนไม่มีใบเลยนะครับเนี่ยใบร่วงหมดเลยนะครับ มา เฮ้ย เล็บโชว์เลยสิลูก มา ยีนาตายีทูบ่ ยีทูลงไปจ้าส้มยงเอานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มา ฮะ อ๋อเขามีกองถ่ายมาถ่ายทำนะครับไม่รู้รายการอะไร คนต้นเขาเลยอาบน้ำสะอาดสะอาดนะครับเขาอยาก ให้ช้างก็ช่วยๆนะครับ ให้ช่วยพอแล้วช่วยพอแล้วเรา เน่งเน่งเน่ด้วยชุน เน่งเน่ง เมื่อกี้เขาเอาข้าวมาให้เน่ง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 เริ่มกินข้าวเที่ยงนะครับผม ผมก็เลยสั่งข้าวมาให้เน่งเน่งนะครับนะ มาเยอะ ไปพวกเราเดี๋ยวเราไปรอเข้าฉากหมุนห่วงกับเต้นต่อ มาครับผมมาหมุนห่วงต่อนะครับ เมื่อกี้จุ๊บแจงเซอร์ไพรส์มากนะครับเมื่อกี้ เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ วนไปคนไหนเอ้ยวน ไปวนแล้ว วน ไปวน เดี๋ยวไปเดี๋ยวแน่ตัวเอ้ยวนไป หมุนไปหมุน เฮ้ยเฮ้ยเบนไว้ เชียงหน้าไง หมุนไปคอยคอยขาเต้นด้วย ขาด้วยขา ขาเต้นไปครับอย่างนั้นเลยสวยแล้ว ขาไปขาเต้นไปลูก หยุดได้ยังไงแจ๊ค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแจ้งกลัวอะไรก็ไม่รู้นะ หมุนไปเต้นไป ขา ไม่ใช่คันไม่ใช่คัน หมุนไปเต้นไป หมุนไปเต้นไปเร็ว เต้นไป หมุนไปหมุน ขาไป ขาเต้นไปเร็ว ขาเต้น เฉย เฉย หมุนไปมา มา หมุนไป หมุนไปขาเต้นไปเธอไปช่วยตัว ไปอย่าตัวไป หมุนไป หมุน หมุน หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนไป หมุนไปอย่าตรงนะอย่าโอ้โหโอ้โหวันนั้นเอวดีมากเลยนะครับโอ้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  เฮ้ย หมุนไปหมุนสูง เอ้ย สูง หมุนไป โอ้ย หมุนไปเจ็บลง หมุนไป โอ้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  โอ้โอ้ดูบักโชคโอ้ โอ้โชคเอวดีมากเลยนะครับผม โอ้โอ้
เสียงปรบมือให้กับนักแสดงที่เป็นท่านผู้ชมครับ
วัน นี้ไม่นั่งไม่อะไรเลยนะครับวันนี้
โอ้ยทำแต่น้อง โอ้ยห่วงลงใจเนาะ บ้าบอกให้พ่อบอกให้พ่อ สร้างต้องห่วงผู้ล่างหกคนนะ นี่ยังไม่เหมือนเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับนะโชว์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับโชว์ต่อไป เดี๋ยวเราจะให้น้องสาวของเรามาเต้นโชว์
เดินไป
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า
เดิน เดินไปแล้ว
งัดทั้งงัดครับท่านผู้ชม
ไอ้กระดาฮะ ไอ้กระดามาเต้นนะฮะ เดินไป เดินไป เฮ้ยหัวแกนเดินไปแจงเดินไป เดินไปแล้ว เต้นเต้นเต้น เดี๋ยวต้องสงสัยต้องพูดใกล้ๆนะครับ เต้นไป แจงเต้นวะ แจงเต้นวะ เต้นวะเต้นเต้นโยกไปโยกหัวไป ไอ้ก็ด้านหน้าอยู่นะ เดินไป เดินไปแล้ว โอ้ยเนาะ เดินไปแล้ว โอ้ยเนาะ เดินไป ทำไมยุบแจงไม่เต้นแล้วครับพ่อนา ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เต้นเลยถอย เดินไป เดี๋ยวคอยดูเวลาอยู่ข้างนอกนะครับ ไป เดินไป โยกนิดหน่อยโยกหัวนิดหน่อย โยกหัวนิดหน่อยมา เอา เอาเอาเอา เอาเต้นไปแล้ว เอาเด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 าโอ้ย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  โอ้โอ้ โอ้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 ไม่ใช่เคล็ดเลยแล้วคุณ โจ๊กเต้นแล้ว โอ้ย หนูไปยืนนอนหลับได้ยังไงลูก โยโยโยเอาเดาด้วยสิครับ โอ้ โอเคครับผมขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ให้กับนักแสดงด้วยนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เอ้ยนะครับนี่นะ
วันนี้แจงไม่ให้ความร่วมมือในการแสดงเลยนะครับวันนี้
แสดงว่าไม่โสด
<laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะครับผม
คนที่หัวเราะนะครับคนที่หัวอย่างเดียวสนุกสนาน
<laughs>